สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ สำหรับข่าวแรกในวันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดของอั้มอธิชาติกับนัทมีเรียนะคะ จบแล้วจริงๆ นัทมีเรียยอมรับเลิกอั้มอธิชาตินะคะ เผยเรื่องหย่ากับมือที่สามโดยนัทมีเรียยอมรับยุติความสัมพันธ์ในฐานะเป็นสามีภรรยากับอั้มอธิชาติแล้ว ฐานะตอนนี้นัทบอกว่าถอยกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันส่วนสาเหตุการเลิกลานั้น นัทไม่ขอตอบในเรื่องเหตุผล เพราะคู่ชีวิตจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยเราได้พูดคุยกันตกลงรับรู้ทั้งสองฝ่าย และจบกันด้วยดี ส่วนเรื่องมีมือที่สามแล้วแต่คนจะตีความ แต่ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดให้เป็นเรื่องของคนสองคน เรื่องหย่านัทกับอั้มไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ก็เลยบอกว่ายังไม่ได้หย่า เพราะไม่ได้จดมาตั้งแต่ต้นเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาได้สักพักใหญ่แล้ว เราไม่ได้หย่ากัน เพราะเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ข่าวลือที่มันโยงไปถึงบุคคลที่สามมันเกินความควบคุมของนัทจริงๆ และยังบอกอีกว่าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ความรู้สึกในตอนนี้คือมีความสุขมากๆ สุขทั้งกายและใจ เป็นกำลังใจให้กับคุณนัทนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สตรอง ตอนนี้เชื่อว่าเดี๋ยวก็ move on ได้ไม่ยากแน่นอนค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับนัทมีเรียนะคะ แล้วก็ทางด้านของอั้มอธิชาติ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เชื่อว่าไม่นานทั้งคู่นั้นก็สามารถที่จะ move on ได้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตหลังเลิกลากันไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ดีไปในอีกรูปแบบหนึ่ง บางทีคนเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่เป็นเพื่อนกันนั้นสามารถเป็นเพื่อนกันได้ไปตลอด มีความสุขยิ่งกว่าตอนอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากันเสียอีกค่ะ ขอให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขกับการตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะ